42 minutes has passed. There's nothing.
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีเมาส์จากทางค่าย Turtlebeach นะฮะในชื่อรุ่นว่า Grip 500 Laser Gaming Mouse นั่นเองนะครับตัวกล่องเขาก็มาในสไตล์ที่แบบว่า gaming เลยนะ คือสีสันเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามครับเรียกได้ว่า ดูปุ๊บเลยรู้เลยว่าเป็นเมาส์เกมนะฮะเป็นเมาส์ gaming นะครับนี่เปิดกล่องมาจะเจอกับตัวเมาส์นะครับผมอยู่ทางด้านขวาและชื่อ Grip 500 ทางด้านซ้ายนะครับคือตัวเมาส์ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะฮะคือ Grip 300 และ Grip 500 นะครับตัว 300 จะเป็น Optical ส่วนตัวนี้จะเป็น 500 เป็น Laser Gaming นะฮะ นี่แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับเขาก็จะมี ฟีเจอร์หลักๆ ที่เป็นทุกๆภาษานะครับผมในฝั่งยุโรปอเมริกานะครับภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยใช้เป็น Laser Gaming Grade ที่ มีชื่อรุ่นว่า Avago 9008 Laser Gaming นะครับก็มี DPI สูงสุดอยู่ที่ 8,200 DPI นะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็หน้าตาซอฟต์แวร์ของเขานะฮะซอฟต์แวร์ควบคุม ตัวกล่องก็ประมาณนี้ฮะง่ายๆเรียบๆนะครับผมแล้วก็มีบริษัทนำเข้าในทางประเทศไทยเนี่ยชื่อว่า Release Innovation นะครับประมาณนี้ฮะตัวกล่องครับ พอแกะกล่องออกมานะฮะก็จะเจอกับตัวเมาส์แล้วก็คู่มือนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผมคู่มือตัวนี้มันจะไม่ได้บอกอะไรมากฮะแค่บอกว่า เมาส์ของเขาเนี่ยแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับมีกี่ปุ่มอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองเป็น Quick Start นะครับตัวซอฟต์แวร์หรือว่า Application Driver เนี่ยไม่มีแถมมานะครับย้ำเลยนะฮะเขาต้องให้เข้าไปโหลดที่ตัวเว็บไซต์ turtlebeach.com นะครับ /grip 500 มันจะพาเข้าไปที่ตัวหน้าโปรไฟล์เขานะฮะ นี่คือตัวรูปร่างของเมาส์ครับผม ซึ่งณตอนนี้นะถือว่าเป็นเมาส์รุ่นใหญ่ที่สุดของเขาคือ Grip 500 นี่จะเป็น Laser Gaming นะครับแล้วก็มี Switch Omron นะครับเรียกได้ว่าเป็นสวิตช์ที่คุ้นเคยกันดีกับทางฝั่งของ FPS ไม่ว่าจะเป็นเกม FPS หรือว่าที่ FPSThailand เคยรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวพูดถึงสวิตช์แล้วเดี๋ยวลองคลิกเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมนะฮะ นี่ครับตัวเมาส์เนี่ยจับไปสวมมือไปนี่คือพอดีมือเลยนะคือไม่ได้ใหญ่เกินแล้วก็ไม่ได้เทอะทะเกินไปนะครับคลิกซ้ายฮะ คลิกขวาครับ น้ำหนักและความรู้สึกไม่ค่อยต่างกันนะฮะคือความรู้สึกของผมเนี่ยด้วยความที่เป็น Omron Switch ครับผมมันจะกลางๆนะฮะ 4.5 ถึง 5 โดยประมาณเต็ม 10 นะฮะ อยู่ที่กลางๆเลยฮะ 5 นะครับ นิ่มฮะแล้วก็คลิกง่าย นะครับผมลงตัวทั้งเกม MOBA แล้วก็พวกFPS นะฮะ แล้วก็ทรงของเมาส์เนี่ยนะครับถ้าดูจากทางด้านหลังเราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นสไตล์แบบว่า balance มาเลยนะครับ balance มาเลย นี่ฮะ คือเรียบมาแล้วก็มีเว้าด้านข้างนะครับสังเกตมีเว้าด้านข้างให้รับกับนิ้วเราที่มันล็อกเข้าไป นะฮะทางด้านซ้ายครับจะมีปุ่มพิเศษอยู่ทั้งหมด3ปุ่มด้วยกันนะครับ3ปุ่มที่เราตั้ง macro ได้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าครับนี่เท่ๆเลยยกให้ดูนิดนึงนะครับ จะเป็นแบบว่าตะแกรงตะแกรงแล้วก็มีไฟ นะฮะ นี่แล้วก็มีไฟตรงวิวเมาส์นะครับ แล้วก็โลโก้เมื่อกี้ที่เห็นไปนะฮะแล้วก็ด้านบนครับ ผิวเนี่ยจะเป็น rubber ที่ค่อนข้างลื่นเลยนะครับคือจากที่จับดูเนี่ยคือ rubber นะครับ นะฮะนี่ เป็น rubber คือมือตอนนี้เหงื่อที่มือผมมันยังไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าเป็น rubber ฮะ ที่ค่อนข้างลื่นคือผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่า rubber ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับดูเรียบดูลื่น นะครับนี่ประมาณนี้ด้านล่างครับ นี่ฮะ laser sensor นะครับเลยทำให้มันไม่ได้มีแสงอะไรออกมามี grip อยู่ 3 จุดด้วยกันซ้ายบนกับขวาบนแล้วก็ด้านล่างตรงท้ายของเมาส์เลยนะครับ นี่ แล้วก็สวิตช์เปลี่ยนโปรไฟล์ด้านหลัง นะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้ฮะ <coughs> ผมจะขออธิบายเวลาที่เราสวมมือเข้าไปนิดนึงแล้วกันนะครับตอนที่เราสัมผัสมันเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาได้สัดส่วนหรือว่า shape ของมันเนี่ยพอดีพอดีเลยนะครับจับได้ทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็น palm ครับเต็มมือสบายๆหรือ claw นะครับ ก็ได้หมดนะฮะได้ทั้งทุกรูปแบบนะครับแต่ความรู้สึกของผมคือตัวเมาส์มันจะแอบสูงนิดนึงนะคือความสูงเขาจากพื้นมาถึงอุ้งมือเราเนี่ย นะฮะมันจะรู้สึกได้เลยว่าเราจะต้องควบคุมเมาส์ที่มันค่อนข้างสูงนะฮะก็ นี่ครับประมาณนี้ครับผมจับได้สบายๆน้ำหนักก็กลางๆครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะน้ำหนักกำลังดีฮะไม่ได้หนักไปหรือว่าไม่ได้เบาจนเรารู้สึกว่าแบบมันไม่มีจุดศูนย์ถ่วงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูในการใช้งานจริงกับเกมFPS แล้วก็ตัว Driver Software ของเขาครับผม เราดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ฮะจากทาง Turtlebeach นะครับผมหน้าตาของเขานี่ก็เรียบง่ายครับผมแล้วก็ใช้งานได้สบายๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นของ Grip 500 Laser Gaming Mouse นะครับหน้าแรกเนี่ยก็รวมมาถึงตัว button เลยฮะตัวการตั้งค่าปุ่มต่างๆแล้วก็การเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์มีให้เลือกทั้งหมด5โปรไฟล์ด้วยกันนะฮะแล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยมีให้หมดทั้งหมดประมาณ8สวิตช์8ปุ่ม9ปุ่มด้วยกันนะครับนี่เราอย่างมาคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเมาส์กลางนะฮะนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ตั้งได้เลยตามความต้องการนะครับคือแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยก็สามารถตั้งได้เป็น mouse button เป็น command นะครับผมเป็น key assign เป็น macro assignment แล้วก็ media button รวมไปถึงเปิดโปรแกรมนะครับ ก็ต่อมาฮะ performance setting ก็คือการปรับพวก DPI แล้วก็ polling rate ต่างๆนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการปรับ state นะครับมีทั้งหมด4 state ด้วยกันแต่เราเลือกได้นะครับว่าให้มันโชว์ทั้งหมดกี่ state คือเวลาเราคลิกไปเนี่ย ตรงนี้คือมันจะวน loop นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4นะฮะไม่ได้เลือกแบบขึ้นลงได้นะฮะส่วนตัวปกติผมชอบใช้ที่2 state ครับผมก็จะตั้งได้2ค่านะครับ800 1,600อะไรอย่างนี้ด้านล่างถัดมานิดนึงเนี่ยจะเป็น lift off high ก็คือการอ่านค่าสูงต่ำซึ่งเป็นพื้นฐานของตัว laser sensor ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ Avago 9008 นะครับแล้วก็ double click speed ครับผมก็เอาไว้กลางๆฮะ ทางด้านขวาครับสุดท้ายจะเป็นreport rate นะครับผมเริ่มต้นที่125เวลาเราเลือกเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์มันจะ ยืดหยุ่นนิดนึงฮะคือบึ๋งบึ๋งบึ๋งนี้คือผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียว นะครับ125 250 500 1000 เลือกเสร็จปุ๊บกดโอเคครับ แล้วก็มาเรื่องของแสงสีนะครับ illumination option นะครับผมก็คือมันสามารถตั้งค่าได้ แบบเป็น RGB เลยนะครับเป็น RGB เลยอย่างเช่นอันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมเป็น steady เป็น breathing แล้วก็ battle battle น่าจะไปตามจังหวะการคลิกของเราหรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ปกติผมก็ชอบ steady นั่นแหละ ให้เป็นสีเขียว โอเค ถัดมาครับเป็น macro ฮะ เป็น macro ตัวนี้คือ macro editor เนี่ย มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ลงลึกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราลงลึกเนี่ยมันจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ใครที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าเพิ่งเคยเล่นเนี่ยก็ลองมามั่วๆดูได้นะครับ มันเริ่มต้นด้วยการ new ฮะ สร้างชื่อ macro แล้วก็กดโอเคไป จากนั้นก็กด record แค่นั้นเองนะครับ นี่ macro ก็จะทำงาน แล้วเราพอที่ไหนก็ stop ไว้ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในชุด macro แรกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือมันจะเป็นเรื่องของการตั้งแบบพวก delay แล้วพวกนี้คือจะลงลึกหน่อย โอเค ก็ผมตั้งมาแล้วเรียบร้อยครับผม 800 dpi แล้วก็ 1000 Hz เดี๋ยวเราไปลองยิงกับเกม CSGO กันดูครับ เรามาดูการใช้งานกับเกม CSGO กันบ้างนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะ 800 dpi แล้วก็ 1000 polling rate นะครับผมในเกมผมเล่น 1.8 sensitivity นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เวลาลากซ้ายลากขวาเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแบบความนิ่งของเซนเซอร์ตัว Avago 9008 ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาสะบัด ขึ้นลงนะฮะ ผ่านครับผมในเรื่องของเซนเซอร์ไม่มีอาการหลอนใดๆนะฮะ นะครับผมโอ้โหนี่ครับเอายิงต่อ ต้องบอกก่อนว่าสัมผัสแรกที่ได้เล่นตัวเมาส์ตัว Grip 500 ตัวนี้นะครับ ความรู้สึกก็คือตัวเมาส์มันดูสูงนิดนึงครับ มันสูงกว่าที่เคยสัมผัสมานะฮะ ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับผม แต่ว่า เราจับเนี่ยมันก็พอดีมือนะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าเทอะทะเกินไป หรือว่าไม่ได้เล็กจนรู้สึกว่ามันจะต้องกดเมาส์แน่นนะครับ กลางๆฮะผ่อนคลายดี นะครับ การควบคุมเป้าถือว่าทำได้ดีฮะ สเปรย์สเปรย์ อีกสัก2ตัวแล้วกันนะครับ ความรู้สึก นะครับ <coughs> ป่ะ นี่ครับ แล้วก็ผิวมันเป็นอารมณ์แบบ rubber ฮะ มันจะแบบ เห็นเหงื่อชัดเจนอยู่ แต่ว่าเราจะไม่รู้สึกถึงความลื่นนะ เวลาเล่นไปนานนะฮะ อีกสักตัว เป็นยังไงวะเนี่ยอยู่ไหน เมื่อกี้สังเกตได้ว่าเวลาผมยิงระยะไกลอย่างเงี้ยครับผมมันก็ aim ได้ค่อนข้างแม่นดีครับ ยิงทีละนัดอย่างเงี้ยฮะสวิตช์ออมรอน เนี่ยฮะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะฮะสำหรับ Grip 500 ถือว่า คือผมแอบไปลองกับเกมอย่าง Call of Duty Black Ops มาด้วยนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้เอามาออกตัวนี้ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเล่นกับพวกเกมซูมยิงเนี่ย อาจจะเป็นพวก Special Force อย่างเงี้ยผมมองว่าน่าจะค่อนข้างลงตัวอยู่เหมือนกันนะครับ พวกเกมคลิกขวาซูมยิงก็ลากเป้าได้แม่นดีนะครับ ผมถือว่า Grip 500 ผ่านกับการเล่นเกม FPS นะครับ เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Grip 500 นะจากทางค่าย Turtlebeach ที่เรียกได้ว่าหันมาทำเมาส์แล้วก็อุปกรณ์อื่นให้มันลงตัวมากขึ้นกับ PC Gamer นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคือเซนเซอร์เนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผม Avago 9008 ที่มี DPI 8,200 นะครับตัวผมก็ใช้แค่ประมาณ800 ไปจนถึง 1,000 นะฮะ 1,600 อะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับกับตัวสวิตช์ที่ใช้เป็น Omron นะครับก็ทำให้คลิกเนี่ยมันลงตัวพอสมควรนะครับ ก็ถ้าอยากจะให้พูดถึงนิดนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องของทรงฮะทรงเขาค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับสายที่แบบชอบสะบัดเมาส์เร็วๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องมีการ ปรับรูปแบบการจับเมาส์สักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะพูดง่ายคือปรับตัวเข้าหามันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ผ่านครับผมสวิตช์ผ่านแล้วก็การใช้งานกับเกม FPS ต่างๆถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจฮะสำหรับค่าย Turtlebeach นะครับผมก็ หาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming ชั้นนำโดยทั่วไปภายในประเทศไทยนะครับผมนำเข้าโดยบริษัท Release Innovation นะครับตัวนี้แล้ววันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
There's a poor man's blood funding in the rich man war. There's a poor man's blood funding in the rich.